สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
พบกับทีมสโมสร เอโฟร์เอส เกาะกูดคาบาน่า
นี่ครับเอเฟสกอบกูคามาน่าครับตอนนี้ครับให้กับเมืองพลบัณฑิตเอเชียครับ
ถ้าใครแพ้มีสิทธิ์ตกชั้นสูงเลยนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหคะแนนแรกครับเสิร์ฟติดตะข่ายเองครับจากกิจจันไตร เจ้าโด่งครับไม่ใช่คนไปโดนเน็ต
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคครับตัดสินไปแล้วครับ
ครับ
เอากันต่อ โอ้โห
เล่นจังหวะสองอีกแล้วครับณัฐพลเอาคืนแบบนี้ดีกว่าครับเอาสะใจครับณัฐพลนันทะ
อย่าเพิ่งเสียสมาธิกันครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
กดหัวบอลลงไปเลยครับแต่ใช้บ่อยๆไม่ได้นะครับกันครับ อัศนพันธ์จันทจร จักรภพแสงสีครับ ยกมือบนมาแล้วสุทธิพงษ์สามเมตร เซฟได้อยู่ครับกิตตินันท์ จักรภพต้องเล่น
โอ้โห
แก้ไขบอลตีกลางลูกนี้ครับ
โอ้ต้องชมเลยครับจังหวะนี้ของจักรภพแสงสีดูอีกทีครับ นี่ครับบอลมันขาดแล้วต้องเคลื่อนเข้ามาตีด้านในครับมันไม่ใช่หัวเสาครับแต่เจ้าตัวก็วัดเลยครับ
แล้วตีได้ไวอย่าลืมครับเกมสุดท้ายทั้งคู่หนักทั้งคู่นะครับ
ดูครับให้ข้างหลังอีกทีครับ อยู่ ณัฐพลเอายังไงยกให้สุภชัยพลจานโอ้โหนี่ครับ
บอลตัวเล็กแล้วเข้าตะข่ายครับตีหนีออกยากครับ มาหน้าแล้วครับ แล้วเคี้ยวๆอย่างจักรภพด้วย บอลแรกไม่ดีครับ สุภชัย เอาละครับโอกาสเป็นของเกาะกูดเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับเอาคืนลูกสุดท้ายเลยครับ
แสดงเขาไม่ได้ยินทาง challenge เกิดขึ้น โดนมาวินมณีวงศ์ครับ จักรภพมาวิน อือหือสุทธิพงศ์ จักรภพดึงเล่นบอลหนึ่งครับดึงช้าๆแล้วมาวินเล่นแล้วค้รับโอ้โห
โอ นี่ครับ เซตเมื่อกี้ณัฐพลนะครับจังหวะนี้คงเป็นของมาวินบ้างครับที่เล่นจังหวะสองดูอีกทีครับ พลิกตีเลยครับโอ้โหตียากนะมือขวาครับ
ใช่
ขอภาคชื่อสุภชัยหน่อยครับนี่ครับ
<laughs>
สุภชัยเสิร์ฟครับโอ้โหจำเสิร์ฟดีครับ บอลแรกต้องวิ่งไล่เซตอย่างไงฉีกมา เล่นเองอ้าวยังอยู่ จักรภพต้องไปงัดมาปีบอลครับโอกาสของเมืองพล อย่างไงสามเมตรโอ้เนี่ยครับเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วอัศนพันธ์จันทจร
ชั่นออกมาแบบนี้ครับถูกต้องนะครับทางฝั่ง เมืองพลบัณฑิตเอเชียโลกครับพิษณุโลก
โอเคด้านซ้ายเจอกับพิษณุโลกครับ
เพราะว่านัดสุดท้ายมีดาร์บี้แมตช์สองคู่
โอ้
นครศรีมาเจอไดมอนด์ฟู้ดและก็นครศรีมาเจอกับสุพีมที่พยาชลบุรีอีเทค
มาดูจังหวะนี้
เป็นสองบิ๊กแมตช์ครับ
โอ้โห โอ้เป็นคะแนนของเกาะกูดอีกคะแนนหนึ่งครับจากสุทธิ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับ
เอาชัวร์ซะแล้วครับตอนนี้
คนนำ เสิร์ฟบอลแรกดีครับ ยกหัวเสาตีติดบล็อกอีกโอ้โหยังอยู่ครับ ยกยังไงหัวเสาอีกทีโอ้ ครับ
ล้วงลูกนี้โดยธนทัศน์ทวีรัตน์ครับ
โอ้โห
ล้วงสวยมากครับจังหวะล้วงของธนทัศน์ครับ
สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนครับตอนนี้ครับ
ดูครับ
โอ้
ธนทัศน์
โห
cover ไปลูกนี้สุดยอดครับ
น่าจะออกนำ สองศูนย์ ได้ครับพอนำเยอะตอนนี้เป็นเกมของทางเมืองพลบ้างครับเสิร์ฟมามารินทร์อ้าวล้นมาโอ้โห
ใช่ครับ โอ้ได้เลยครับ
ปิดลงไปง่ายๆเลยเลยเกาะกูดนะครับนำห้าต่อสี่ มาดูจังหวะเสิร์ฟกิตตินันครับ มาเปิดบอลแรกดีณัฐพลนี่ครับเรียกว่าธนทัศน์ที
ต้องสุภชัยซึ่งเป็นลิเบโร่โดยอาชีพครับ
คมสอนได้เกมลุกครับสุประชัยได้เกมรับครับ
ใช่ครับ
หมาวินมณีวงศ์เสิร์ฟหนักอีกครับ สาผลยกข้างหลังนี่ครับคนนี้ฟอร์มดีนะครับช่วงท้ายๆโอ้ครับ
วรินทร์ครับ สารพัดพงษ์เลยครับตอนนี้
ข้างหลังครับนี่ครับสุทธิพงศ์ เอาเอายังไงยังไงโอ
โอ้โห นี่ครับบอ้ลไม่ให้เสียงครับโอ้โห
ยครับ
ปิยวัฒน์กับทางวรินทร์ครับสู้ครับลูกนี้ จำเป็นต้องสู้เลยครับ นี่ครับ มาวินสุทธิพงศ์โอ้โหไปยืนผิดเองครับวรินทร์
โอ้โห
แม
โอ่้ยมาพลาดจัง
จำเสิร์ฟครับมาวิน บอลแรกไม่ค่อยดีครับเมืองพล ธนทัศน์ต้องแก้ เสียมาก่อน ธนพลยกโค้งหลังอัศนพันธ์ ยันใส่บีบล็อกได้ดีครับอัศนพันธ์จันทจรหน้าธนทัศน์ระวังแม่ยกจะไม่ยอมเลยครับ
กลับมานำนะครับกอกูดสิบต่อเก้าบอลแรกไม่ค่อยดีก็อัศนพันธ์ต้องยกให้วลินทร์ติดบล็อกโอ้ยทันไหมโอ้ยังทันครับยังทัน เป็นโอกาสแต่ยังเป็นโอกาสกอกูดครับจักรภพโอ้ยเนี่ยครับเลือกผิดครับจังหวะนี้ของจักรภพครับตีออกไปเองครับ สิบหกต่อสิบห้าครับ เสิร์ฟมาเปิดบอลแรกดีมาวินยกหัวเสาหยอดโอ้ยเนี่ยพอถอยมากๆช่องในการหยอด มาดูว่าจะเลือกเสิร์ฟแบบไหนครับธนทัศน์ทวีรัตน์ โดดไม่หนักครับเปิดบอลแรกดีครับ ข้างหลังเซฟบล็อกโอ้แต่เซฟไม่ไหวก็ตีแบบนี้
บอลมันปิ้นออกทาง จักริดจันไตรครับตั้งสมาธิกันเอาเรื่องอยู่ครับตอนนี้ มาวินยกหัวเสาตีโอ้โห
โอ้ ยเดียวเดียวครับ
บล็อก ใช่ครับ แล้วเขาเป็นฮีโร่ครับณัฐพลนันทะครับในเซตนี้
ครับ
ใช่ครับ นำสามต่อหนึ่งนะครับเมืองเมืองพล ล้นใส่แล้วครับโอ้โหจากกริดมาเป็นธนทัศน์ทวีรัตน์ครับ
โอ้โห โอ้พอบอลเป็นฝ่ายรับเนี่ยให้ธนทัศน์
ขยับขึ้นมานำหกต่อห้าครับเกาะกูดคาบาน่า เปลี่ยนจังหวะครับ โขงหลังธนทัศน์ยังเกี่ยวขึ้นมาได้เหมือนกันสิทธิพงศ์ ฟรีบอลครับไม่ได้บุก โยกหัวเสาลูกนี้ สามเมตรครับสุทธิพงศ์ ต้อง under ให้ธนทัศน์ สามเมตรอีกครั้งนึงสิทธิพงศ์ยอดมารู้แล้วครับวรินทร์ต้องแก้ไข อีกครั้งหนึ่งที่สุทธิพงศ์ยอดโอ้โห
โอ้โห สุดๆเลยครับสุทธิพงศ์วันนี้ครับโอ้โหทั้งตีทั้งหยอดนะ
ฝากไว้ที่
พลิกไปพลิกมา
ใช่ครับอัศนพันธ์เนี่ยกดดันสุดแล้วครับ บอลแรก ยกมาที่สามเมตรสุทธิพงศ์ติดบล็อก เซฟกลับมาได้ ยกมาที่สุทธิพงศ์อีกครั้งหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
ไปว่ากันต่อครับดิวกันต่อครับคู่นี้ครับเสิร์ฟต่อเพื่อแมตช์ครับ โอ้กดดันนี้ครับ อูอัศนพันธ์ครับบอลแรกไม่ดีแก้ไขก่อนวรินทร์โอกาสเป็นของกอกูลคามาน่าจบไหมจบจบโอ้โห
อ๋อ
ยังไม่จบครับวรินทร์มาบล็อกไม่ทันครับโอ้โห
สุดๆจริงๆครับเกมนี้โอ้โห
โอ้
จบไม่จบครับ
วรินทร์ยกมาบอลแรกมีปัญหาใช่แล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าวยังไงครับ
เซตข้ามมาเมืองพลจบสวยไม่สวยแล้วมาบอลสั้นเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ได้แมตช์ครับโอ้
ขโมยซีนเลยครับจากกิจจันไตรครับ
โห
ผลการแข่งขันในเซตที่ห้าทีมสโมสรเมืองพลบัณฑิตเอเชีย
โอ้โหสุดยอดครับ โอ้ในเซตที่ห้าครับเมืองพลบัณฑิตเอเชียชนะไปสิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับ
ชนะ ทีมสโมสรเอโฟร์เอสเกาะกูดคาบาน่าด้วยคะแนน
โอ้ ดูครับ
สิบเก้าต่อ สิบเจ็ด สรุปผลการแข่งขันทีมสโมสรเมืองพล
สรุปผลการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเกมการแข่งขันในคู่สุดท้ายของวันเสาร์ครับ
บัณฑิตเอเชีย ชนะทีมสโมสรเอโฟร์เอสเกาะกูดคาบาน่าด้วยสกอร์
เมืองพลบัณฑิตเอเชียเอาชนะกอกูดคาบาน่าไปสามต่อสองเซตนะครับยี่สิบต่อยี่สิบ
สามต่อสองเซต